ตอนนี้รถปรับสภาพทำสปาเสร็จแล้วนะครับคันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ 2.4 รุ่น E 2.4 รุ่น E นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับกุญแจ keyless ครบ 2 ดอกนะครับดิสเบรก4ล้อ แล้วก็มีบันไดข้างให้ด้วยนะ CRV ทรงนี้พอมีบันไดข้างและรถสวยนะ สวยนะ แล้วภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ มีแอร์หน้า แอร์กลาง แอร์หลัง มีให้ครบเลยนะครับสำหรับแอร์นะ สบายแน่นอนบนหลังคานะ โครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเสนอขาย 678,000 บาทนะครับ 678,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถเลขไมล์ 183,000 กิโลนะครับ แต่รถเข้าสู่ระยะสุดท้ายที่ 180,000 กิโลนะครับ book service มีนะครับ คู่มือครบนะครับนะรถสวยๆ คันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะครับสำหรับใครที่ต้องการ SUV น่าใช้งานนะ คันนี้เป็นขับ 2 นะครับ ปี 2019 ขับ 2 ปี 2019 เท่านั้นนะครับ ราคา 679 เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ เอาคันนี้มาให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รถก็ไปทำสปาทำอะไรมาทุกอย่างเลย วันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.4 รุ่น E นะเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะครับใครที่ต้องการตัวรถแบบนี้นะครับ แต่เป็นขับ 2 นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าราคาผมขายไม่ข้าม 700,000 เลยครับตัวรถได้ปี 2019 นะครับ คันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ 678,000 บาท 678 นะครับ 678 เท่านั้น เป็น 7 ที่นั่งขับ 2 นะ เป็น 2.4 รุ่น E นะครับ บอดี้ด้านนอกเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็น 2.4 ขับ 2 2.4 ขับ 4 หรือจะเป็นดีเซลนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ เอ้ยไม่ใช่โปรเจคเตอร์สิ จะเป็น LED แล้วนะครับ ตัวนี้ไฟมันจะเป็น Full LED นะครับ ไฟเป็น Full LED หมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวกระจังที่เป็นโครเมียมนะครับเนี่ยไฟเป็น Full LED อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเต็มเต็มเซตในนี้เลยนะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับ อยู่ด้านล่างขีดล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำ Piano Black นะครับ ตัดกับสีดำ Gloss High Black นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามีเสียงเข้าต้องขออภัยจริงๆนะ บริษัทอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ แล้วมันอยู่ใกล้สี่แยกมีนบุรีนะครับ รถมันจะเยอะนิดนึง แต่ตัวนี้ก็ถ้าถามเรื่องการใช้งาน7ที่นั่งขับ 2 ผมว่าก็เหมาะสมนะหนึ่งไม่กินน้ำมันไม่หนักเครื่อง แล้วก็นั่งได้ 7 คนเหมือนกันนะครับชุดกันชนนะครับแนบสนิทแบบนี้เลยคันนี้นะครับชิดชิดนะชิดชิดถ้าใครได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นรถตอนที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ มันก็จะมีร่องรอยความสกปรกความใช้งานอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับรุ่นนี้เป็นดิส4ล้อแล้วนะครับล้อแม็กเป็น two-tone ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับ คือคันนี้พอติดบันไดข้างมาปุ๊บหล่อปั๊บเลย ติดบันไดข้างมาปุ๊บหล่อปั๊บเลยนะครับ มันแปลกตานะ ปกติมันจะเป็น SUV เป็นทรง crossover เป็นรถตัวสูงนะครับเป็นรถตัวสูงนะครับ แต่พอ ติดบันไดไปปุ๊บรถดูดีแล้วบันไดใช้งานได้จริงนะเหยียบได้นะเหยียบได้ใช้งานได้จริง นะครับด้านข้างก็จะแปะเป็นโป่งสีดำมาให้ตรงนี้กระจกก็จะเป็นกระจก ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เป็น LED อยู่ด้านใน นะครับได้เป็นดิส4ล้อและยางก็เป็นยาง กู๊ดเยียนะครับปี 2023 นะครับเบิกใหม่มาแล้วนะครับนะเป็น7ที่นั่งดูสไตล์นะตัวรถต้องบอกว่าเหมาะ กับคนที่ ทำงานแบบว่า จริงๆรถประเภทนี้จะเป็นผมเคยเห็นเขาใช้กันเยอะๆก็จะเป็นพวกที่ทำงานแบบต้องวิ่งข้ามจังหวัดเป็นแบบ พนักงาน ที่อยู่บริษัทแบบต้องวิ่งข้ามจังหวัดต้องออกนอกออฟฟิศทุกวันอะไรอย่างเงี้ยรถแบบนี้จะเหมาะเพราะว่า1ขนของขนคนนะคือ SUV เนี่ยตัว CR-V เนี่ยถ้าพับเบาะลงไปปุ๊บเบาะมันจะกว้างมากแล้วมันลึกมากข้างในมันเก็บของได้เยอะนะครับ นะคันนี้ก็สีรถเดิมๆนะเราไม่ได้เก็บงานเนาะนะครับเพียงแต่ว่าเราเอาไปสปามาเฉยๆนะครับก็ทำข้างนอกข้างในขัดทรงขัดสีให้เรียบร้อยนะครับไฟทับทิมมีให้ diffuser มีให้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ นะเดี๋ยวดูชุดช่วงล่างนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ นะชุดช่วงล่างนิดนึงนะครับนี่ แห้งๆเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นขับ2นะมันจะไม่มีเพลาข้างหลัง นะครับมันจะไม่มีเพลามาข้างหลัง นะครับมันจะไม่มีเพลาขับด้านหลัง นะครับ นะ CR-V ครับ 2.4 รุ่น E นะครับ 2.4 รุ่น E สีขาวมุกนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆดิส4ล้อฝาท้ายไฟฟ้า ไฟท้ายก็เป็น LED นะไฟท้ายก็เป็น LED แล้วคันนี้นะครับ นะเนี่ยเป็น LED หมดเลยเนี่ย เป็น LED หมดเลยปุ๊บ หลังคาก็เดิมๆสีเสือเดิมหมดเสาวิทยุแบบคีบช้าคีบฉลาม นะครับรุ่นนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยพอเปิดกดปุ๊บมันก็เปิดอย่างนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะเป็นค้ำโช้คตัวกระบอกใหญ่ นะครับ มันเปิดได้สูงมากเลยนะ คือรถมันเป็นสไตล์ที่ดีนะครับมีทรงดีมากนะครับมีทรงดีมากๆแล้วเป็น7ที่นั่งนะเป็น7ที่นั่งเนี่ยอันนี้ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราพับ เบาะลงไปเนี่ยดูห้องเก็บสัมภาระดิเวลาขนของอะ ตั้งแต่ท้ายนะตั้งแต่นี่เลยนะเข้าไปยันนู่นเลย ไกลมาก แล้วเบาะเนี่ยจะนั่ง5คนนั่ง7คนนั่งสบายคือ CR-V เขาออกแบบมาแบบ ทุกอย่างเขา detail เขาละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะเองก็ดีนะไม่ว่าจะพับแบบนี้คือเบาะแถวนี้พับขึ้นไปได้อีกนะพับกระดกจากด้านหลังขึ้นไปอีกเพราะว่าตัวล้ออะไหล่มันอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับมันต้องเปิดแผ่นนี้ออกปุ๊บเปิดแผ่นล่างออกพับเบาะนี้ขึ้นไปถอดล้ออะไหล่ออกมานะครับ มันใช้งานได้หลายรูปแบบ นะครับโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมๆแบบนี้เลย นะหลังคาเม็ดอาร์คเดิมครบนะครับตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับก็มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีเหมือนเดิมนะครับเนี่ยหลังคาเดิมนะครับหัวน็อตเดิม นะครับเดิมหมดเลยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับไฟท้ายก็เป็นของเดิม นะครับของเดิมหมดเลย นะครับป้ายแดงมือเดียวเลขไมล์180,000เลขไมล์181,000 กิโลแต่ว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ มาระยะสุดท้ายคือไมล์180,000นะ เข้าศูนย์มาที่ระยะสุดท้ายคือไมล์180,000นะครับแผงประตูดีเบาะดีนะสวยหมดนะครับ นะไม่มีแบบ ถลอกไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถหน่วยงาน นะปลดประจำการมารถได้ปี 19 ด้วยนะฮะได้เครื่องยนต์เบนซินขับ 4 2.4 นะครับก็ต้องบอกว่าเหมาะสมกับรถแบบนี้ ต้องใช้พละกำลังของเครื่องที่เยอะ นะครับเพราะว่าแบกน้ำหนักตัวรถแล้วก็ไหนจะคนถ้าขึ้นไปนั่งครบ 7 คนหรือ 5 คนนะครับนะมีแอร์ทั้งหมดนะตรงนี้มีแอร์4ช่องใช่ไหมครับ มีแอร์ตรงกลางอีก2แล้วก็มีแอร์ด้านหน้าอีก4นะครับเนี่ยความสะดวกสบายนะของ CR-V นะครับตัวเบาะนะเวลาพับมันก็พับแบบนี้เดี๋ยวผมไปพับฝั่งนู้นอีกทีนะครับค่อนข้างหนักนะแล้วมันก็สไลด์ได้เห็นปะมันสไลด์ได้นะครับ นะ เนี่ยกุญแจเป็น keyless นะครับมีกุญแจมา2ดอกนะครับตัวนี้เป็น 2.4 รุ่น E นะครับผมชอบตรงบันไดข้างมากเลย มันแข็งแรงมันใช้งานได้นะครับมันแข็งแรงมันใช้งานได้ นะครับตัวเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตนิดนึงเบาะเหมือนแบบพวกเอาดี้อะไรอย่างนี้นะครับ นะมันจะรับ รอแล้วก็รับไหล่ รับเอว นะครับคือเบาะแบบนี้ดีมันจะนั่งแล้วมันไม่ไหล เพราะมันรับสรีระเราดีมาก นะครับคันนี้ก็เสนอขายราคาเพียง 678,000 บาทจำง่ายๆว่า 678 นะภาษีพรบเราต่อให้กระจกเดิมทุกบาน นะครับ678 ไฟเลี้ยว LED ไฟเลี้ยว LED นะครับได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับประตูเดิมสวยหมดนะครับประตูเดิมสวยหมดนะครับ นะใครสนใจคันนี้นะครับ Honda CR-V นะครับ 2.4 รุ่น E ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมเนทออโต้นะครับช่วงนี้ก็จะลงรถหลากหน้าหน่อย CR-V Camry รถกระบะนะเพราะว่าเรามีทั้งรถบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด นะปุ่ม Push Start นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ Traction Control นะครับอันนี้ปรับ ความเขาเรียกว่าความ สูงต่ำของไฟหน้านะครับแล้วก็ระบบไฟหน้าเนี่ยเป็น manual นะครับเป็น manual นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็น manual นะครับนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับก็จะมี cruise control มาให้จริงๆมีเท่านี้เพียงพอแล้วนะกับการใช้งานของตัวรถ นะครับไม่ต้องมีเยอะ ไม่ต้องมีเยอะ นะครับนี่ดูล่าปัดเรือนไมล์นะครับทำงานเต็มไฟติดทุกดวง นะครับ ไมล์183684นะครับ นะหน้าจอก็เป็น touch screen นะครับเป็น touch screen ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ auto นั่นเองนะครับเป็นแบบ dual zone นะครับ นะเกียร์อัตโนมัติเป็น CVT นะครับโหมดประหยัดน้ำมันเป็น Econ Mode นะครับแล้วก็ เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับแล้วก็มี power outlet นะนี่ 1 จุดแล้วดูในนี้นะบานเลยครับ power outlet USB USB HDMI ไม่รู้จะเยอะไปไหน นะ มีเยอะมากมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ว่าใครสนใจคันนี้เนาะจริงๆผมไม่ติดเลยนะเลขไมล์เพราะว่ารถมันเข้าศูนย์ตลอด book service นะถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวแจ้งผมมาผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับจริงๆคลิปก่อนหน้านี้ผมถ่าย book service กับคู่มือไปให้ดูหมดแล้ว นะครับ มันก็เข้าทุกระยะจริงๆอะนะครับ ผมไม่ติดเลยนะ ถ้าใครต้องการรถ สวยๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์180,000ปกติ นะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ประวัติตรงรุ่นตรงศูนย์อยู่แล้ว นะครับ ดูโครงสร้างหัวนงหัวน็อต เดิมเนียนกริบ นะครับ ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ นี่บาร์โค้ด เลเบลนะฝากระโปรงแท้แน่นอน นะฝากระโปรงแท้แน่นอนนะดูความสวย เนียนกริบเลยครับ นะเครื่องยนต์ก็เป็น 2.4 ที่เคยอยู่ในพวก Accord เมื่อก่อนนะที่เป็นอยู่พวก Accord แล้วก็พวกอะไรอะ Civic อะไรตัวนั้นอะนะครับ แต่อันนี้มันก็เป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีใหม่นั่นเองนะครับมันมาพร้อมเกียร์ที่ลูกใหญ่ขึ้นเป็นเกียร์ CVT นะครับก็เหมาะกับรถแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องใช้รอบสูงเนาะนะเครื่อง 2.4 ขับ 2 รุ่น E คันนี้ราคา 678,000 บาทครับ